สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามีเคล็ดลับการเติมน้ำให้ผิวง่ายๆเพียง สอง ขั้นตอนมาฝากกันค่ะ ด้วยเซตนี้เลยนะคะ Atomy Hydra Brightening Care Set ค่ะ บรรจุมาในกล่องน่ารักแบบนี้ ข้างในนะคะบรรจุตัว Essence และก็ครีมแบบนี้ค่ะ ตัวนี้เป็น Hydra Brightening Capsule Essence นะคะ เป็นการรวมตัวระหว่างโทนเนอร์และ Essence ไว้ภายในขวดเดียวค่ะ ถ้าเทียบกับโทนเนอร์ปกติทั่วไปนะคะ ตัวนี้จะมีความเข้มข้นสูงมากๆค่ะ จะมีความชุ่มชื่น ฉ่ำน้ำ ซึมซาบเร็วไม่เหนอะหนะผิวค่ะ ส่วนเม็ดเล็กๆนี้นะคะก็คือแคปซูล essence นะคะที่จะช่วยปกป้องนะคะ ส่วนผสมอย่างวิตามินอ e นะคะไม่ให้ถูกทำลาย ก่อนที่จะส่งไปถึงผิวเรานั่นเองค่ะ ส่วนตัวที่สองนะคะก็จะเป็นตัวครีมค่ะ ซึ่งครีมตัวนี้นะคะทำหน้าที่เก็บกักความชุ่มชื้น ให้น้ำและความชุ่มชื้นอยู่ในผิวของเราอย่างยาวนานค่ะ เนื้อครีมนะคะจะเป็นสีชมพูอ่อนๆแบบนี้ค่ะ ประกอบด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอย่างวิตามิน บี สิบสอง แถมยังมีกลิ่นหอมของดอกไม้และผลไม้ด้วยค่ะ สดชื่นมากๆเลย หลายคนนะคะเห็นเนื้อครีมฉ่ำๆแบบนี้นะคะ อาจจะตกใจแล้วก็บอกว่าโอ้โหมันไม่เหมาะกับหน้าฉันเลยเพราะว่าหน้าฉันมันอยู่แล้วแล้วจะมาทาครีมฉ่ำๆแบบนี้ได้ยังไงนะรู้ไหมคะว่าผิวขาดน้ำและก็ผิวแห้งนั้นไม่เหมือนกันนะคะ ผิวขาดน้ำนะคะ สามารถเป็นได้ทุกประเภทของผิวเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีผิวแห้ง ผิวมัน ผิวผสมนะคะ ก็สามารถมีภาวะผิวขาดน้ำได้เหมือนกันค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะสำหรับคนที่มีผิวขาดน้ำนะคะ จะมีลักษณะผิวเหี่ยวย่นหมองคล้ำไม่สดใสค่ะ ซึ่งสาเหตุนะคะก็เกิดมาจากการที่ผิวเราเนี่ยเจอมลภาวะนะคะ รังสี ยู วี หรือว่าการทำงานในห้องแอร์นานๆนะคะ ก็สามารถทำให้เกิดภาวะผิวขาดน้ำได้ค่ะ วันนี้นะคะ เรามีเคล็ดลับในการเติมน้ำให้ผิวมาฝากกันค่ะ เคล็ดลับที่หนึ่งนะคะโทนเนอร์ทั่วไปนะคะ อาจจะต้องใช้สำลีด้วยแต่โทนเนอร์ตัวนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้สำลีนะคะ สามารถทาไปบนผิวแล้วก็ตบเบาๆได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ ตบเบาๆนะคะ ให้เนื้อของโทนเนอร์แล้วก็ essence เนี่ยซึมเข้าสู่ผิวค่ะ ซึมซาบเร็วนะคะ แล้วก็เย็นสบายมากๆเลยค่ะ ผิวก็จะชุ่มชื่นแบบนี้ค่ะ เคล็ดลับที่สองนะคะ อย่าปล่อยให้หน้าแห้งนะคะ ควรจะทาโทนเนอร์ทันทีหลังจากอาบน้ำแล้วก็ซับหน้าให้หมาดๆนะคะ แล้วก็ทาโทนเนอร์ได้เลยค่ะ เคล็ดลับที่สามนะคะสำหรับคนที่ออกแดดบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬานะคะ หรือคนที่ออกกำลังกายเยอะๆนะคะ สามารถทาโทนเนอร์ซ้ำได้ สองถึงสาม รอบเลยค่ะ เคล็ดลับที่สี่นะคะ เป็นการเติมน้ำให้ผิวขั้นสูงสุดนะคะ ก็จะใช้โทนเนอร์ ครีม แล้วก็ตัว Peel Off Mask นะคะ ตัวนี้จะเป็นมาร์คที่สามารถลอกออกได้นะคะ ซึ่งเราจะทาโทนเนอร์ก่อน ตามด้วยครีม แล้วก็ทาตัว Peel Off Mask ค่ะ ทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีจนมาร์คแห้งนะคะ แล้วเราก็ลอกออกค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยเสริมประสิทธิภาพในการเติมน้ำให้ผิวได้ด้วยค่ะ ปริมาณนะคะ ขวดนี้ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิลิตร ขวดนี้ หกสิบมิลลิลิตร สามารถใช้ได้มากกว่า หก เดือนแน่นอนค่ะ